ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe กดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ ผมมีอะไรบางอย่าง ที่จะแนะนำให้รู้จักจาก น้องรักสนิทสนมของผมคืออาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์จอมยุทธเจ้าปัญญาคิดโน่นคิดนี่ไปเที่ยวสรรหาข้อมูลเอกสารลับข้อมูลโบราณโบราณโบราณตำรายาโบราณที่จารึกลงใบลานใบข่อยเอามาถอดรหัสแล้วก็ลงไปพิสูจน์ด้วยตัวเองสรรหานะฮะอาจารย์ปานเทพเป็นคนที่ทำเรื่องยาลม300จำพวกนี้ท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหมฮะท่านผู้ชมที่เคยสั่งซื้อให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ของเราพ่อแม่เราปู่ย่าตายายเราลุงป้าน้าอาเราแล้วก็ได้ผลมากผมเนี่ยทานเป็นประจำมาปีที่4แล้วท่านผู้ชมวันละซองตอนบ่ายไม่เคยพลาดเป็นอายุวัฒนะท่านผู้ชมครับด้วยความเคารพผมอายุ76ปีแล้วท่านผู้ชมดูแล้วกันนะครับว่าผมก็ยังไม่ได้ดูอ่อนเปลี้ยเพลียแรงทั้งหมด ได้คุณสมบัติของยาลม300จำพวกทีนี้อาจารย์ปานเทพไม่ได้หยุดแค่ยาลมก่อนหน้านั้นท่านก็คิดเอาฟ้าทลายโจรซึ่งชาวบ้านก็ทำกันมานานแล้วแต่อาจารย์ปานเทพบอกว่าทำฟ้าทลายโจรนั้นส่วนใหญ่จะทำจากลำต้น ใบและกิ่งแต่อาจารย์ปานเทพไปเข้าห้องแลบพิสูจน์แล้วว่าถ้าฟ้าทลายโจรนั้นทำจากใบคุณภาพฟ้าทลายโจรจะสูงกว่าที่ทำจากกิ่งและก็ต้น ก็เลยเกิดยาฟ้าทลายโจรทำจากใบของอาจารย์ปานเทพซึ่งได้ผลชะงัดมากในช่วงที่มีโรคระบาดนั้นท่านผู้ชมรู้เมื่อฟ้าทลายโจรนั้นที่ประชาชนบริจาคมาคิดเป็นเงิน 60-70 ล้านบาทนั้นเราแจกไปหมดไม่คิดเงินช่วยชีวิตคนไปเป็นแสนๆคนหลายแสนคนเลยหลายคนไม่ได้พึ่งยาฟาวิพิราเวียเลยแต่พึ่งฟ้าทลายโจรแม้กระทั่งคุณหมอในโรงพยาบาลนางแห่งอย่าให้ผมเอ่ยชื่อนะครับท่านบอกให้ประชาชนที่เข้าไปรักษาให้ทานยาฟาวิพิราเวียตามคำสั่งของกระทรวงสาธารณสุขแต่คุณหมอท่านดันพกฟ้าทลายโจรติดตัวไว้ แล้วพอท่านติดท่านก็ทานฟ้าทลายโจรแทนท่านผู้ชมครับนี่คือยาขาวท่านผู้ชมยาขาวคือยาลดไข้ตราปานเทพเป็นผลงานอาจารย์ปานเทพท่านผู้ชมครับขึ้นทะเบียนอย.แล้วนะฮะเหมือนกับยาลม300จำพวกก็ขึ้นทะเบียนอย.ไม่ใช่เป็นยาผิดกฎหมายถูกต้องทุกประการขึ้นทะเบียนอย.หมดแล้วยาขาวนี้นะฮะจะบอกให้กระดาว่าเลขทะเบียนที่ G 264/66 เอาละเรามาดูตำนานของยาขาวกันนิดหนึ่งท่านผู้ชมฟังแล้วท่านผู้ชมจะอึ้งยาขาวในตลาดไม่มีขายครับไม่มีตอนนี้ยานี้วางได้ตามร้านขายยาแต่เราไม่วางเราจะขายช่องทางของเราให้กับพรรคพวกของเรานี่ละกลุ่มชุมชนพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยกลุ่มชุมชน FC ของคุยทุกเรื่องสนธิสถานที่ระวางขายก็จะมีพวก ร้านพอดีช็อปร้านคลีนนะฮะหรือว่าโทรศัพท์สั่งมาได้เรื่องของมันเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมในสมัยอยุธยานั้นมันมีโรคระบาดหลายชนิดจนกระทั่งมีผู้ที่มีความรู้คนหนึ่งที่เกิดขึ้นในสมัยอยุธยาคือเจ้าพระยาวิชาธิบดีชื่อกล่อมท่านเป็นเจ้าเมืองจันทบูรณ์ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งท่านได้มาเขียนพระคัมภีร์ฉันทศาสตร์เรื่องคัมภีร์ตักกศิลาซึ่งเป็นคัมภีร์ว่าด้วยการเกิดโรคระบาดในสมัยนั้นได้ระบุขั้นตอนการใช้ยารักษาโรคหลายขั้นตอนขั้นที่หนึ่งให้กระทุ้งพิษไข้ใช้ตำรายา5รากจนเกิดเป็นผื่นที่ผิวหนังหลายรูปแบบก็คือว่าหลักการของยาไทยโบราณและหมอไทยคือว่าถ้าเป็นอะไรเนี่ยทานยาเพื่อไล่พิษให้ออกมาตามร่างกายเมื่อออกมาแล้วเนี่ยไม่ต้องตื่นตระหนกนั่นก็คือว่าพิษมันเริ่มออกมาแล้ว 2 ชุดตำรับยาประสะผิวภายนอกคือตำรับยาที่ใช้บรรเทาจากการปะทุพิษที่ผิวหนังคือเมื่อไล่พิษออกมาแล้วเนี่ยก็ทานยาเพื่อรักษาบรรเทาจากการที่พิษออกมาขั้นที่3ชุดตำรับแปรภายในตำรับยาปรับธาตุในร่างกายสมบูรณ์พอพิษออกมาแล้วบรรเทาพิษให้ทานยาดูแลภายในปรับธาตุในร่างกายสมดุลขั้นที่4เป็นยาครอบไข้คือตำรับยาที่ไม่ให้ไข้นั้นกลับมาเป็นอีกท่านผู้ชมฟังแล้วมีทั้ง4ขั้นตอนยาเหล่านี้ต้องอาศัยหมอจำนวนมากอาจจะไม่ทำกับโรคระบาดได้ท่านเจ้าพระยาวิชยาธิบดีหรือกล่อมได้วางหลักของยาในการเกิดโรคระบาดเอาไว้ว่าถ้ายังไม่รู้ให้แก้กันดูแต่พันฝูงยาเย็นเป็นอย่างยิ่งขมจริงโอชาฝาจืดพืชยาตามอาจารย์สอนคือรสยาจะต้องขมเย็นฝาดและก็จืดซึ่งยาที่เราใช้กันได้ผลดีมากคือยารสขมจัดขมจัดยาขมจัดคืออะไรฟ้าทลายโจรไงท่านผู้ชมของอาจารย์ปานเทพที่ทำจากใบช่วยชีวิตคนไว้มากจนมาสมัยรัชกาลที่3พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านได้จัดทำศิลาจารึกประดับไว้ที่วัดโพธิ์หรือวัดเชตุพนวิมลมังคลารามว่ามีตำรับยาหนึ่งที่แก้โรคระบาดหลายชนิดโดยที่ไม่ต้องอาศัยทั้ง4ขั้นตอนที่ผมเล่าให้ฟังตอนต้นเหมือนสมัยอยุธยานั่นก็คือตำรับยาได้มีการพัฒนาให้ดีขึ้นคนในแพทย์แผนไทยนะเขาเรียกยานี้ว่ายาขาวปัจจุบันนี้ขึ้นทะเบียนอย.เป็นตำรับยาลดไข้ตราปานเทพซึ่งตำรับยานี้ได้เขียนลงในศิลาจารึกว่าไงขนานหนึ่งเอากระเช้าผีมดหัวคล้ารากทองพันช่างรากขารากง้วนหมูรากสมเสร็จรากข้าวไหม้รากจิงจ้อรากสวาดรากสแก รากมะนาวรากย่านางรากฝักข้าวรากผักสาบรากผักหวานบ้านเอาเสมอภาคทำเป็นจุนบดเป็นแท่งเอาไว้ละลายน้ำสาวข้าวการกินแก้ไข้รากสาดออกคำออกดำแดงขาวและแก้ไข้ประกายดาษไข้หงระทดและแก้ไข้ไฟเดือนห้าไข้ละอองไฟฟ้าการแก้ไขไข้มหาเมฆมหานินซึ่งที่พูดมาแล้วนั้นยาขนาดนี้แก้ได้หมดตามที่อาจารย์กล่าวไว้ให้แพทย์ทั้งหลายรู้ว่าเป็นยาวิเศษนักแปลว่าอะไรท่านผู้ชมแปลว่าแก้โรคระบาดในยุคนั้นได้หลายชนิดต่อมากรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเคยรวบรวมวิเคราะห์สมุนไพรเหล่านี้ว่าบางตัวเนี่ยต้านไวรัสบางตัวต้านแบคทีเรียบางตัวลดการอักเสบบางตัวต้านอนุมูลอิสระบางตัวเสริมสร้างภูมิคุ้มกันซึ่งน่าทึ่งมากที่น่าทึ่งไปกว่านี้ท่านผู้ชมทราบมาว่ารสยาตำรานี้มีรสขมฝาดและก็จืดครบตรงตามที่ท่านเจ้าพระยาวิชยาธิบดีได้ระบุไว้ในพระคัมภีร์ฉันทศาสตร์ทุกประการท่านผู้ชมครับน่าเสียดายที่ศิลาจารึกแผ่นนี้ได้หายไปที่อาจารย์ปานเทพยังสามารถตกทอดภูมิปัญญาขึ้นทะเบียนยอได้นั้นเป็นเพราะท่านอาจารย์ปานเทพเป็นคนซุกซนไปสืบค้นจากอดีตเจ้าอาวาสวัดโพซึ่งเคยบันทึกตำรับยาทั้งหมดจากศิลาจารึกเอาไว้ได้แต่ท่านผู้ชมเชื่อหรือเปล่าว่าสมุนไพรทั้ง14ตัวที่พูดไปนะไม่ได้มีการเพาะปลูกเพื่อรวบรวมเป็นตำรับยาแต่ท่านอาจารย์ปานเทพไปวางแผนและเพาะปลูกหาสมุนไพรที่ได้มาตรฐานมีคุณภาพอยู่เกือบ3ปี3ปีท่านผู้ชมอาจารย์ปานเทพทุ่มเวลาสติปัญญาทำยานี้และในที่สุดก็ผลิตตำรับยานี้ได้ถ้ามีอาการไข้ไอเจ็บคอท่านผู้ชมทานฟ้าทลายโจรไปก่อนเลยสักพักถ้าไข้ไม่ลงหรือว่าการหนักก็เอานี้แหละครับท่านผู้ชมยาขาวเนี่ยแหละผสมน้ำอุณหภูมิห้องกิน3เวลาเช้ากลางวันเย็นท่านผู้ชมครับยาลดไข้อาจารย์ปานเทพกล่องละ350 บาทเท่านั้นเองมีทั้งหมด15ซองถ้าเป็นก็กินวันละ3ซอง5วันหายหมดระหว่างนี้ท่านผู้ชมครับท่านผู้สูงวัยอย่าลืมทานยาลม300จำพวกทุกวันวันละ1ซองเหมือนผมทานมาเพื่อแก้ลมกองหยาบขับลมในเส้นท่านผู้ชมสนใจยาฟ้าทลายโจรยาขาวยาลมติดต่อที่สมุนไพรบ้านพระอาทิตย์เพิ่มไลน์แอดบัญชี @sunherb ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม